เคยสงสัยกันไหมครับ ทำไมในงานพิธีสำคัญทางศาสนา ต้องมีการอัญเชิญพระอุปคุตมาเข้าพิธี และทำไมพ่อค้าแม่ขายถึงนิยมบูชาท่านเพื่อขอโชคลาภ วันนี้เราจะพาไปรู้จักตำนาน พระกีสนาคะอุปคุต หรือเรียกสั้นๆว่า พระอุปคุต พระอรหันต์ปราบมารผู้จำพรรษาอยู่ใต้สะดือทะเล ย้อนกลับไปหลังพระพุทธองค์ปรินิพพานกว่า หนึ่งร้อย ปี ณ เมืองมัทุรา พระพุทธองค์เคยทรงพยากรณ์ไว้ว่า จะมีสามเณรน้อยนามว่าอุปคุต ผู้มีรูปร่างผอมบาง กีสนาคะ แปลว่าผอม มาสืบทอดพระธรรมวินัย และคำทำนายนั้นก็เป็นจริง ท่านออกบวชและกลายเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ สร้างลูกศิษย์ให้บรรลุธรรมถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป วีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ต้องการฉลองสมโภชพระมหาเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ทั่วแผ่นดิน เป็นเวลา เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน แต่ทว่าพญามารจ้องจะทำลายพิธีนี้ คณะสงฆ์จึงต้องดำลงไปใต้สะดือทะเล เพื่อนิมนต์พระอุปคุตขึ้นมาปราบมาร ด้วยฤทธานุภาพ พระอุปคุตจับพญามารมัดด้วยประคตเอว พร้อมแขวนซากสุนัขเน่าไว้ที่คอ ไม่ว่าพญามารจะดิ้นรนอย่างไร ก็แก้ไม่ออก ถูกทรมานจนสิ้นพยศ ยอมจำนนและกลับใจมาปวารณาตัวนับถือพระพุทธศาสนาในที่สุด จากตำนานปราบมารสู่ความศรัทธาในปัจจุบัน เชื่อกันว่าพระอุปคุตยังคงดำรงขันอยู่ใต้ท้องทะเล เพื่อดูแลพระศาสนา ผู้ใดบูชาท่าน อุปสรรคที่ยากจะกลายเป็นง่าย ศัตรูจะแพ้ภัย และที่สำคัญคือความเป็นเลิศด้านโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ดังที่ท่านบันดาลความสำเร็จให้งานฉลองของพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองครับ หากชีวิตช่วงนี้ติดขัด ลองหาโอกาสกราบไหว้ขอพรพระอุปคุตเพื่อเป็นสิริมงคลดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ